อ่ะ ผมรื้อ ให้เรียบร้อยนะครับด้านหน้านะครับพร้อมกับยางแท่นเครื่องทั้งสี่ตัวนะครับยางแท่นเครื่อง ฉี่ช้ำกระหล่ำปีนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับมาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ อันนี้รายการที่ต้องเปลี่ยนมันต้องมีแน่นอนนะครับลูกปืนล้อ นะครับลูกปืนล้อฟังเสียงนะครับ ไปแล้วนะครับลูกปืนล้อ ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้สาหัสเลย โอเคลูกปืนล้อคู่นะครับ แล้วก็ลูกหมากปลายแขนเหล็กนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตายนะครับลูกหมากตายลูกหมาก ไม่ไม่คืน เนี่ยสนิมแดกนะครับสนิมกิน ข้างในเนี่ย แล้วก็หลวมด้วยนะครับ แล้วก็จะมี เห็นยาง เพลาไหมครับ เขาเอาลวดมัดมานะครับ ฝั่งนี้หลุดไปแล้ว นะครับเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะครับ เดี๋ยวรัดสายให้ เดี๋ยวดูยางก่อนถ้ายาง ถ้ามันขาด ก็จะเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ยาง หุ้มเหล็กนะครับยางหุ้มเหล็ก ยางกันฝุ่นนะครับขาดซ้ายขวา นะครับ แล้วก็จานเบรกนะครับ จานเบรกก็ค่อนข้างที่จะ บางพอสมควร นะครับเดี๋ยวคุยกับลูกค้าอีกทีว่า จะหามือสองสภาพที่มันหนากว่านี้ดีไหมนะครับแล้วก็อันนี้คล้ายๆเหมือนมัน เขาเคยผ้าเบรกหมดแล้วก็กิน จานกินนะครับผ้าเบรกกิน นะครับเหล็กสีกับเหล็กนะครับเขาเปลี่ยนผ้าเบรกมาแล้วนะ หนาเตอะเลยนะครับแต่ไม่ได้เจียจานอาจจะเจียไม่กล้าเจียนะครับเพราะว่ามันบางเกิน นะครับแล้วก็ ลูกหมากนะครับ ลูกหมากปีกนกนะครับลูกหมากปีกนกดูนะครับ หมุนได้นะครับลูกหมาก โอเคนะครับอันนี้ยางนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เป็นคู่นะครับเปลี่ยน ปีกนกตัวใหญ่นะครับ ลูกหมากนะครับลูกหมาก ลูกหมากแล้วก็ จะมีเอ่อ ข้างในนะครับขาด ยางหุ้มเพลาตัวในนะครับขาดแล้วผมยังไม่ได้ถอดออกมานะครับ ยางหุ้มเพลาแล้วก็นี่เลยนะครับ สำคัญมากเลยนะครับยางกันโคลงนะครับหลวม นะครับ ยางกันโคลงหลวมหมดแล้วนะครับ สำคัญมากนะครับอันเนี้ยรื้อเยอะด้วยนะรื้อเยอะด้วยต้องรื้อคานถอด ยิงน็อตลงมาให้หมดนะครับยิงน็อตลงมาให้หมด น็อตตรงไหนที่มันมียิงลงมาให้หมดแล้วก็ปล่อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางกันโคลงหรือเขาว่าเรียกว่ายางนรกประมาณนั้นนะครับตัวนี้ยังพอได้อยู่นะครับยังพอได้อยู่ยังแน่นอยู่นะครับ แล้วก็ผ้าเบรกยังหนาอยู่อย่างที่ผมบอกเนี่ยดูเอา นะครับผ้าเบรกยังหนาอยู่เลยนะแต่ เขาอาจจะไม่กล้าเจียจานนะครับชุดซ่อมก็เพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับชุดซ่อมผ้าเบรก เดี๋ยวคุยกับลูกค้าอีกทีจะหามือสองหรือว่ายังไงนะครับแล้วก็นี่ครับ แตกลายงานะครับแตกลายงา แล้วก็น้ำมันเครื่องฝาหน้ามีรอยซึมด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ทีหลังก็ได้นะครับฝาหน้า นะครับเดี๋ยวทำระบบแอร์ก่อน แอร์นี่ก็ดังนะเนี่ย คันนี้แอร์ไม่เย็นนะ แอร์ไม่เย็นแล้วเปิดเอาเปิดไม่ได้ด้วยผมยังไม่ได้เช็คเลย คอมแอร์ก็ดังด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมดูอีกทีนะครับ ว่ามันต้อง ถ้ากำลังคอมไม่มีก็ต้องเปลี่ยนคอมใหม่นะครับเปลี่ยนคอมมือสองหาสภาพสวยๆนะครับหาได้หมดนะครับไม่ต้องกลัว นะครับแล้วก็สายพาน แตกลายงาหมดแล้วอันนี้ก็แตก ดูกันชัดๆนะครับแตก นะครับแล้วก็เอ่อตัวล็อกของผ้าเบรก ตัวล็อกของผ้าเบรกหายนะครับฝั่งนี้หาย ฝั่งนี้หายหายอยู่ฝั่งนึงนะครับ นะครับตัวล็อกผ้าเบรกชุดนึง เจ็ดแปดร้อยนะครับไอตัวล็อกผ้าเบรกเนี่ยมันมาทั้งหมดเลยนะครับตัวล็อกเนี่ย นะครับ เดี๋ยวโชคโชค คุยกับลูกค้าแล้วเดี๋ยวเอาไปอัดนะครับ เอาไปอัด อ๋ออันนี้เขาก็เคยอัดมาแล้วนี่มา มีมีเกลียวแล้วเดี๋ยวไปอัดน้ำมันใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนยางกันกระแทกให้ใหม่ยางกันกระแทกหายหมดแล้วแล้วก็ยางกันฝุ่น นะครับอันนี้เขาก็มีเกลียวมาบ้างแล้วนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปอัดน้ำมันใหม่ครับ ไปให้ร้านอัดน้ำมันใหม่ นะครับแล้วก็ <coughs> ยางแทนเครื่องนะครับดูเหล็ก แปลกดีนะครับ เขาไม่น่าไม่เหม็น อ่ะโอเค ดูเขาเชื่อมมาทำไมมันเป็นแบบนี้วะ เขาท่าดีจัง ยางแทนเครื่องไม่เหลือนะครับขาดหมด เนี่ยยางในเครื่องไม่เหลือขาดหมด นะครับตัวนี้ก็ขาดไม่เหลือนะครับ ขาดหมดแล้วก็เพลาอันนี้ผมให้มาดูเพลาอีกทีนะ เพลาตัวนี้ คุณเห็นไหม รอยข้างในอ่ะ แต่อันนี้ไม่รู้มันเข้ามาได้ไงนะครับถอดออกมาไม่รู้มันอยู่อยู่ข้างในไอตัวรัด คุณเห็นไหม เพลานี่มันเคยตัดต่อมานะครับ เพลาเนี่ยมันเคยตัดต่อมานะครับเพลาข้างใน นะครับไม่รู้ว่ามันมันยังไงก็ไม่รู้นะรถคันนี้ เหมือนแปลงมาเยอะมากเลยนะครับตั้งแต่ยางแทนเครื่องสี่ตัวแล้วนะครับ ตั้งแต่ยางเอายางแทนเครื่อง สี่ตัวแล้ว คานก็เชื่อมใหม่นะเนี่ย คานเนี่ยเขาเชื่อมใหม่นะครับเชื่อมตัดต่อเชื่อมใหม่ด้วย นะครับแล้วก็น็อตดูดูร้อย หนูนหนูน็อตขึ้นมานะครับ หนูน็อตขึ้นมาดู ดูคานเขาแปลกๆไม่รู้ตัดต่อ เชื่อมให้ โอ้ ลองดูก่อนเดี๋ยวผมหาคานคานใหม่มาเอามาให้ละ นะครับ เราก็มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ เหมือนกับฝั่งนู้นนะครับเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกมานะครับแต่จานมันบางเหลือเกินเขาก็เลยไม่ได้เจียมานะครับแล้วก็ยางกันโคลง ตัวเนี้ยโอ้โหหลวมโคกเลยนะตัวดีเลยนะครับยางกันโคลงเนี้ยเปลี่ยนยากด้วยนะเปลี่ยนยากแล้วก็ต้องรื้อเยอะ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วก็ถูกสุดแล้วก็รื้อยากด้วยนะครับ เอาง่ายๆรื้อยังไงก็ได้ให้คานมันตกลงมานะครับอันนี้ผมยังไม่ได้คลายน็อตข้างล่างนะครับ ก็ อันนี้ยางกระแทกไม่มีแล้วเดี๋ยวหาซื้อยางกระแทกมาให้ใส่ให้ฝั่งนี้เดี๋ยวไปอัดน้ำมันใหม่ด้วยนะครับ ให้ไปร้านเขาอัดน้ำมันใหม่นะครับอันนี้เขาก็ทำเกลียวมาแล้ว นะครับเดี๋ยวไปอัดน้ำมันใหม่ด้วยนะครับ คันนี้มันโหลดมาด้วยนะมั้งเนี่ย ดูรอย รอยโดนรอยสี เต็มหมดเลย อ๋อโอเคด้านหน้าก็มีประมาณนี้นะครับยางแทนเครื่องอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่รู้เชื่อมอะไรมารู้เละเทะหมดเลย มันไม่เดิมเหมือนที่ผมเคยทำหลายๆคันมาก่อนนะครับแล้วก็ยางแทนเครื่องแทนเกียร์คันนี้ มันไม่มันตัวใหญ่เกินนะครับตัวใหญ่เกินมันไม่ใช่อย่างที่ผมเคยทำนะครับ เอายางแทนเครื่องตัวไหนรุ่นไหนมาใส่ก็ไม่รู้ครับตัวใหญ่เกินนะครับผมหามาละมือสองทั้งชุดเลยนะครับพร้อมคานด้วย พร้อมขาจับเหล็กแท่นแท่นเกียร์นะครับแท่นเกียร์แล้วก็ตัวหลังนะครับ หามาหมดแล้วเดี๋ยวรอ ให้พ่อค้าเขาส่งมานะครับ ก็ประมาณนี้ เอาไว้ให้ดูอันนี้ผมยังไม่ได้ถอดนะข้างในนั่นก็ขาดนะยางหุ้มเพลาข้างในนู้น ไม่รู้จะมองเห็นไหมข้างในยางหุ้มเพลา เดี๋ยวต้องถอดเพลาออกมาทั้งเส้นเลย นะครับเดี๋ยวรายละเอียดอย่างอื่น เดี๋ยวผมดูให้ นะครับ ได้ของมาหมดแล้วครับชุดยางแท่นเครื่อง คานล่างคานกลางด้วยนะครับทั้งสี่ตัว มาทั้งชุด อ่ะมาให้ดูตำแหน่งแป้นเกียร์ที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วนะครับ นะครับ ยึดน็อตทั้งหมดสามตัวนะครับ เข้าน็อตของมันอย่างเดิมเป๊ะนะครับอันนี้ที่เขาแปลงมานะครับ อันนี้ที่เขาแปลงมามันจะยึดได้แค่สองตัว นะครับหนึ่ง สองตัวนี้นะครับอันนี้ที่แปลงมา แปลงมายังไงมันก็ไม่ดีเท่ากับของเดิมที่ติดจากรถที่ติดจากโรงงานนะครับแป้นเหล็กเนี่ยแป้นเหล็กเห็นไหม สวยๆเลยนะแป้นเหล็ก แล้วก็ยางแทนเครื่อง ผมก็หามาทั้งตัวอันนี้ตัวเดิมนะครับ แล้วก็อีกอย่างน็อตนี่ก็รูดไปตัวนึงนะครับเนี่ยรูกลมบล็อกเลย ผมก็เลยบอก พ่อค้าเขาบอกว่าผมอยากได้ ชุดเสียเกียร์ ที่ยึดตำแหน่งเกียร์แล้วก็ บวกกับยางแทนเครื่องไม่ดีช่างมันยางเดี๋ยวผมหามาเปลี่ยนเดี๋ยวผมไปหาชุดยางเปลี่ยนเอง นะครับชุดยางเปลี่ยนเอง ก็เขาก็จัดมาให้ทั้งชุดเลยนะครับทั้งสี่ตัวเลย แม้กระทั่งขาล่างก็จัดมาให้นะครับขาล่างตรงนู้นนะครับจัดให้ด้วยนะครับขาล่างทั้งเสียเกียร์ด้วยนะเสียแป้นเหล็กเกียร์เนี่ยจัดมาให้แล้วผมประกอบแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคแล้ว นะครับเหลือแต่ยางเดี๋ยวผมไปอัดใหม่นะครับ ยางอย่างที่ผมบอกนะครับมือสอง ผมอยากได้เสี้ยนะครับเสี้ยมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวยางเดี๋ยวผมไปหาเปลี่ยนเอาเอง นะครับ ยางเดี๋ยวผมไปหาเปลี่ยนเอาเองนะครับผมอยากได้เสี้ยมันนะครับเสี้ยสภาพสวยๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับเดิมๆแน่นอนเดี๋ยวผมพรุ่งนี้ไปเปลี่ยนบูทยางใหม่นะครับ นะครับบูทยางใหม่รับประกันว่าไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะครับ คุณดูนะครับไอเสี้ยที่มันยึดกับเกียร์เนี่ยตัวหลังนะครับตัวหลังดูเขาแปลงมา เนี่ยดูเขาแปลงมา คานล่างคานกลางที่ผมบอกนะครับเนี่ยดูเขาทำมานะครับมันไม่ได้องศาของมันนะครับมันไม่ได้องศามันไม่ได้ เหมือนของเดิมมันเลยเนี่ยตัดต่อเชื่อมมานะครับตัดต่อเชื่อมมาอันนี้ก็ดูดู ทำอะไรเนี่ย ดูตัดต่อเชื่อมมานะครับ แต่ตัวนี้ติดระหว่างเครื่องกับเกียร์ยางแท่นเกียร์ไม่ใช่ของมันนะตัวมันใหญ่เกินนะครับตัวใหญ่เกินผมได้ถอดออกมาพิจารณาไม่ใช่ของมันนะครับ เดี๋ยวไล่มาดูคานเลยนะครับคานที่ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับคานเนี้ยที่ผมใส่เข้าไปดูนะครับ องศาของเขาได้หมดแล้วนะครับ องศาได้หมดแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้ยึดนะครับเดี๋ยวผมใส่ ยางแท่นเกียร์กับยางแท่นเครื่องก่อนเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ย มันได้องศามันหมดแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอยางแท่นเครื่องกับแท่นเกียร์เดี๋ยวมันก็จะ งัดขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวมันจะงัดขึ้นไปอีกนะครับงัดขึ้นแถวเนี้ยเอามันจะลอยเลยนะครับจะไม่ติดคานเลยนะครับ นะครับ แล้วก็เสี้ยที่ผมบอกอะที่ติดกับเกียร์เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยที่เขาแปลงมา ของเดิมมันก็องศาของมันมันก็ได้เป๊ะหมดเลยนะครับ องศามันก็ได้หมดเลยนะครับเนี่ย องศาอะไรก็ได้หมดเลยไม่รู้ว่าเขาแปลง ทำเพื่ออะไรนะครับผมก็ไม่เข้าใจเขาอาจจะหาของไม่ได้อ่ะก็แล้วแต่อันนี้เราก็ทำได้ดีที่สุดละนะครับ มันได้องศาของมันหมดแล้วเนี่ย น็อตเนิร์ดอะไรยึดได้หมดเลยนะครับน็อต เหล็กที่ยึดกับเกียร์นะครับมันได้องศาของมันหมดเลยน็อตสองตัวยึดได้หมดมันหมด นะครับ เดี๋ยวใส่ยางแท่นเกียร์ขึ้นไปเดี๋ยวมันก็จะ งัดลอยขึ้นมาอีกนะครับฝั่งนี้ยางยางแท่นเกียร์ใช่ไหมครับเดี๋ยวมันก็จะงัดขึ้นมาอีกนะครับ ฝั่งนี้ยางแท่นเกียร์เดี๋ยวมันก็จะงัดขึ้นมาอีกนะครับมันก็จะได้องศานะครับอาการสั่นสะท้านมันก็จะไม่มีนะครับ เดี๋ยวถ้าผมไม่ทำวันนี้ไม่แก้ไขให้ลูกค้าวันนี้เดี๋ยวเกิดปัญหาเดี๋ยวลูกค้าก็ถามว่าทำไมมันสั่นสะท้านถ้าไม่แก้วันนี้มันจะเกิดปัญหาภายหลังตามมานะครับรถเกียร์ออโต้นะครับสำคัญมากเลยนะครับยางทั้งเครื่องทั้งเกียร์คำว่าสั่นสะท้านเนี่ย สำคัญสุดๆนะครับ เพลาอย่างที่ผมบอกลูกค้าไปนะครับ เพลามีการตัดต่อนะครับ เชื่อม นะครับ เพลานะครับ มีการตัดต่อเชื่อมลูกค้าบอกว่า เปลี่ยนหามือสองทางเส้นก็จัดไปนะครับ ผมกลัวใช้ไปยาวๆ ใช้ไปนานๆขับความเร็ว แล้วมันจะมีสั่น เพราะ บางทีเชื่อมมาไม่ตรง เดี๋ยวเกิดอาการกระพือ สั่นนะครับ เป็นเจ้าเข้ามันก็เป็นไปได้นะครับ ลูกค้าบอกว่า หามือสองเปลี่ยนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันเกิดปัญหานะครับ เดี๋ยวเกิดปัญหาผมก็คิดไว้หมดมามาหมดแล้วนะครับ ก็เลยแจ้งลูกค้า ผมคิดไว้หมดแล้วนะครับว่าอะไรก็ตามนะครับ ถ้ามันไม่เดิม ยังไงมันก็ไม่ดีเท่ากับโรงงานที่เขาทำมานะครับ นะครับ แม้กระทั่งจานเบรกอย่างที่ผมบอกนะครับ ที่บอกลูกค้าว่าผ้าเบรกมันเคยหมดมา แล้วก็เหล็กกับเหล็กโดนกันกินกันนะครับ ถ้าใช้ไปอย่างนี้ใช้ได้ แต่ใช้ความเร็วนานๆใช้ความเร็วสูงๆขณะแตะเบรกจะมีสั่นสู้เท้ากระพือถึงพวงมาลัยนะครับ สั่นสู้เท้าเวลาเราเหยียบเบรกแรงๆนะครับ เวลาเหยียบเบรกหรือใช้ความเร็วสูงๆแตะเบรกเมื่อไหร่จะสั่นสู้เท้าเลยนะครับ ดึกๆๆๆๆเลยนะฮะเนี่ย จานเบรกเนี้ยเป็นรอยนะครับ นะครับ จานเบรกเนี้ยเป็นรอยนะครับ แต่เนี้ยถ้าเราได้จานมือสองสภาพสวยๆหน่อย แล้วก็เอาไปเจียจานนะครับ เจียจานหน่อยแล้วครับผ้าเบรกเขาเพิ่งเปลี่ยนมาแล้วก็ขัดหน้าผ้าเบรกหน่อยนะครับ แต่เนี้ยเบรกจะได้นุ่มนุ่มหนึบๆเลยนะครับ ก็โอเคมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็หัวเพลาเนี้ย อีกข้างนึงใส่ซีลไม่ได้นะ อีกอีกข้างนึงใหญ่ อีกข้างนึงเล็กเนี่ย ผมไปซื้อซีลมาสองตัวนะครับ ซีลมาสองตัวนะครับ อีกข้างนู้นใส่ได้พอดี อีกข้างนี้ใหญ่นะครับ ยัดเข้าซีลไม่ได้นะครับ โอ้ ผมก็ทำมาเนาะ ผมก็จะ โอเค เดี๋ยวแก้ไขให้ทำให้มันดีที่สุดนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ อาจจะสูงไปตามกาลเวลาของเขานะครับ อาจจะสูงไปตามกาลเวลาที่เขาแปลงมาด้วยนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมา มันก็จะราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับผม แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวรอเพลาฝั่งขวานะครับ ทั้งเส้นนะครับ สภาพสวยๆ ฝั่งนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางให้ใหม่ ข้างเดียวก็พอนะครับ จะได้เซฟค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ไม่ขาดจาระบีก็ไม่น่าหายนะครับ ไม่ขาดไม่ปิ้นนะครับ เส้นสั้นนี้เปลี่ยนให้ทั้งทั้งเส้นนะครับ มือสองนะครับผม คานผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ สภาพเดิมๆ คุณได้สภาพเดิมแล้วนะครับ ได้สภาพเดิม นะครับ โอเค